ด่านศุลกากรเกาะสมุยทำลายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์มูลค่ากว่า 8 ล้านบาท เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ภายในเตาเผาขยะเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายนนท์เชื่อมสุข นายด่านศุลกากรเกาะสมุย และนางสาวจุฬาลักษณ์ยุติธรรมสกุล ผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างด่านศุลกากรเกาะสมุย ร่วมกับนายรวิสุทธิ์แสงจันทร์ หัวหน้าฝ่ายจัดการสิ่งแวดล้อมด้านวัสดุใช้แล้ว รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาล เทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้จัดพิธีทำลายของกลาง ในความผิดตามกฎหมายศุลกากรที่คดีถึงที่สุดแล้ว ของกลางที่นำมาทำลายได้มาจากการตรวจยึดจากการส่งสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นั้น เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเกาะสมุย สามารถตรวจยึดได้จากการส่งผ่านพัสดุไปรษณีย์จากต่างประเทศ ส่งมายังเกาะสมุย โดยสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ยึดได้ประกอบการของกลางประเภท บุหรี่ไฟฟ้า น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า กระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อต่างๆ ที่ละเมิดเครื่องหมายทางการค้า นอกจากนี้ยังมียาเสพติดประเภทกัญชาประเภทต่างๆ มูลค่ารวม 846,240 บาท 24 สตางค์ ประมาณมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า 8,670,000 บาท นายนนท์เชื่อมสุขในด่านศุลกากรเกาะสมุย ได้นำเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเกาะสมุย และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมทำลายของกลาง ด้วยวิธีการใช้มีดกรีดและตัดกระเป๋าแบรนด์เนม นอกจากนี้ยังทุบและใช้รถบดวิ่งทับบดเพื่อแยกชิ้นส่วนเพื่อทำให้สิ้นสภาพและเผาทำลาย ทำให้ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก ซึ่งสินค้าที่ทำลายส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ตลาดการซื้อขายมีความต้องการ จึงทำให้มีการสั่งสินค้าผ่านพัสดุไปรษณีย์จากต่างประเทศ เพื่อนำมาจำหน่ายที่เกาะสมุย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าพื้นที่เกาะสมุยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการแล้วก็มาพักอาศัยอยู่เยอะนะครับของที่เรายึดได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่เข้ามาทางไปรษณีย์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีของที่ เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างเรากับฝ่ายปกครองนะครับเข้าไปตรวจยึดอย่างเช่นสินค้าประเภทบุหรี่ไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ แล้วก็ ถามว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะเกิดความผิดในลักษณะเช่นนี้ขึ้นอีกไหมเนี่ยผมคิดว่ามีนะครับก็ได้ความร่วมมือจากทางเทศบาลนะครับ ก็สิ่งของที่เราจับได้เนี่ยหลังจากที่มันคดีสิ้นสุดแล้วเนี่ยเราก็หาทางที่จะจำหน่ายโดยวิธีการทำลาย ว่าของเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของสินค้าประเภทละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าเกิดเราดูที่มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมูลค่าสูงถึงประมาณสัก 8 ล้านบาทนะครับสินค้าแบรนด์เนมพวกนี้ถ้าเป็นของจริงเนี่ยมูลค่ามันค่อนข้างสูงครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน